นี่เจ้าของสวนเพิ่นสิให้เราซิม ใจดีคัก
กินนำแหน่
อืม หวานจั่งแตงไทยเนาะ
บักแตงแต่ว่ากลิ่นหอมจิ้มเอาปลายจิ้มมันครับ
กลิ่นหอม หอมอีหลี เราต้องซอยเพิ่นเฮ็ดงานก่อนเด้อนี่ ในกล่องมันสิเขียนว่า green หรือว่า orange มื้อนี้จะเป็น green เนาะเนี่ย ใส่อันกันกระแทกให้มันเด้อนี่ สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะมื้อนี้โอมจะพาไปชมสวนเมล่อนพี่น้องอยู่อำเภอเฝ้าไร่เป็นสวนของน้องๆนี่แหละไปพาพาไปเบิ่งเลย อยู่หนองคายเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเป็นที่แรกของหนองคายบ่ก็บ่รู้คือกันหม้องใดมีแหน่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เป็นโรงเรือนนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งสวนนี่มารับซื้อ นี่เดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนกันก่อน สวัสดีจ้า ขออนุญาตมาชมสวนเมล่อนหน่อยเด้อ มื้อนี้ตัดบ่
จ้า
นี่ส เมล่อนพันธุ์หยังเนาะนี่
เอ่อ ยูคุโบะ
ยูคุโบะว่าซั่น
ยูคุโบะเรดนะ
ยูคุโบะเชื่อบ่พี่น้องว่าอยู่หนองคายตอนนี้ อยู่ตรงนี้เพิ่นมารับอันเพิ่นนี่เพิ่น มัชเมล่อนนี่ Green Face Special Selection อันนี้ก็ชื่อ สติกเกอร์สีแดงจะเป็นพรีเมียมเด้อนี่พรีเมียมก็คือเกรดดี อันนี้ก็จะเป็นรองลงมาเป็นพันธุ์ โยกุบุวัสซันกับของญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเพิ่นนี่เพิ่นจะตัดแล้วก็เพิ่นจะห่ออันนี้นำห่อโฟมแม่นบ่ ห่อโฟม
กระแทก
อันขายจั่งใดเนี่ย
เอ่อ แล้ว แล้วแต่แบบเพิ่นซื้อเพิ่นสิขาย เพราะว่าเราส่งซื่อซื่อ
อืม เอาเพิ่นขายเพิ่นอันนี้เพิ่นขายส่งของเรามาซื้อตรงตรงที่สวนเลย ฟรีจ้ะ <laughs> แม่นบ่ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันเลยไป เดี๋ยวสิไปตามของเขา
โอ้ก็ไปถ่ายเลยว่าบ่ต้อง
เออ
เนี่ย
เจ้านุ่งเสื้อให้มันบ่
เดี๋ยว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 ปิด เดี๋ยวไม่กันเดี๋ยวไม่
เนี่ย พวกหน่วยอันให้เขาวัดหวานนะครับ ซื้อมาเผาเนาะ
ใส่อันกันกระแทกให้มันเด้อนี่ สีแดงคือพรีเมียม สีน้ำเงินคือเกรดรองลงมาเนาะ อืม แต่แซ่บเว้ย นี่เจ้าของสวนเพิ่นสิให้เราซิม ใจดีคัก อืม
เดี๋ยวเอาไปพาข้างนอก
เจ้าของสวนคือหล่อแท้วะ <laughs> นี่เพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดช่องนำเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวจะอุ๊ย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 โทษโทษโทษ
เอาเหยียบกัน เหยียบเมียเขาขี่แตก
อุ๊ยอุ๊ยโทษโทษโทษอุ๊ย อันว่าเจ้าของสวนลองแต่หลงเหยียบอันแฟนเขา โอเค เดี๋ยวไปซิมกันเลย เดี๋ยวเราจะได้ซิมเมล่อนละตื่นเต้นคักใส่ล่ะเมล่อนเพิ่มพี่
สวัสดีครับพ้อกันแล้วค่รับมื้อนี้กับช่องอร่อยนัว
นี มื้อนี้มากับน้องยุทธจ๋าเปิดปอกกันได้เจ้าของเจ้าของสวนก็ล้อรอ
ปาดสดๆเลยวะ
ปาดสุดๆเลย นี่ว่าเขา
เมื่อกี้เนี่ยเหยียบเมียเขา ขอโทษนะคะ
เอา
นี่หลีแล้วเอามีดเอาเอามีดเอาไว้มันบ่เขา
เฮ็ดจั่งใดนี่ เอามัน
จิ้มเอาแหลมๆจิ้มมัน
เดี๋ยวไปเอามีดก่อน ผมไปเอามีดก่อน
เอาแหลมๆจิ้มมันก็เลยจ้ะ
เออลองลอง
แต่ว่ามันแข็งมันบ่ครับ
ว่ามีดมันบ่เขา
อุ้ย
เด้ได้อยู่
เดี๋ยวนะ
เอา
เออเว้ยตื่นเต้น มีดกับว่าเขา เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า สดๆเลยพี่น้อง ครั้งแรกเด้เนี่ย
ครั้งแรกที่มากินอยู่สวน
แมน
เฮ้ยเฮียเด้อ
หูสักสวนแล้วสิมาลักบัดนี้
โอ้เขามีกล้องวงจรปิดเด้อ
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาไหมกลับมา
นี่ผมขอซิมก่อนนะอุ้ยมันจะเป็นสีแบบนี้บ่
อ๋ออันนี้เอางวดนี้เป็นสีเขียว
แม่นสีเขียว
เอามันมีสีสีเหลืองบ่
มีสีเขียว
มี
สีเหลืองสีส้ม
สีเหลืองสีส้ม
มันสลับกันไปบ่คละบ่
มีหลายสี
แล้วแต่พันธุ์
อันนี้คือเขาปลูกกับพ่อพันธุ์นี่
อืม
แล้วแต่พันธุ์แต่ว่าลายงามอีหลีกินนำแหน่
อืม หวานจังแต่งให้เนาะ
บักแตงล่ะแต่ว่ากลิ่นหอมกลิ่น
ขาดบ่เขา
กลิ่นหอมหอมอีหลีอืมหวานจนๆพี่น้องไม่กินน้ำกัน
หอมปลายกินเลยครับ อัน ตัดนี้คือสิกินจนเบื่อแล้วล่ะคิดว่านี่
กินเบื่อเลย
อืมกินจนเบื่อจนบ่อยากกินแล้วเอาในมันเอาในปลูกได้บ่นั่น
อันเยื่อมันน่ะกินรสหวาน
อยากเด่นเนาะ
ฮะ
ตัวนี้น่ะหวาน
โอ้กูได้ยินกูได้ยินว่าเบี้ย
เอาได้ไปปลูกแต่บ่
ปลูกได้
เบี้ยมันกินแล้วมันว่าเยื่อ
อืม
ปลูกได้แต่ว่ามันจะบ่เป็นพันธุ์เก่าเดะมันจะกลายพันธุ์
อืมคือจังแตงโมบ่
กลายพันธุ์กลายเป็นบักแตง
แม่น จะกลายเป็นจะกลายเป็นพันธุ์อื่นจะเป็นอื่น
แตงจริง หวานคักพี่น้องคล้ายๆแตงเด้
อืมลืมลืม reaction หวานหวาน
คุณน่ะลายงามงาม
เออ
เอาไปปูเป็นกระเบื้อง
นะ
อืม
นะ
ลายสวยมาก ไปละ กินกัน โอเค เมียวเมียว
คนละพันธุ์นะครับกับตัวนั้น
แต่ว่าหวานอันนี้กินเนี้ย
พี่น้องเมื่อกี้นี่เฮาซิมพันธุ์ยู
ยูโคบุ
ยูคูโบะ
ยูคุโบะโอโมโตะวะสันนี่ <laughs> บอกโน้หัวมวนมันจะไล่แบบนี้เนาะอันนี้พันธุ์หยังค่ะ
ท่านกินเน็ต
กินเนะ
พันธุ์กินเนกบุ๊ก
เบิ่งไล่ไหมครับเนี่ยเนี่ยพี่ผมลองเทียบใส่กันเบิ่ง
อืมเทียบกันไล่มันคนละแตกต่างกันเด้
อันนี้พันธุ์นี้นะโอ้ยในเฮีย
เฮียเฮีย
สิปลูกเอาไร่ครับ แต่ว่าอันนี้กะไร่ธรรมดาแต่ว่าหวานอันนี้ก็หวานอยู่
เออรสชาติต่างกัน
ต่างกันน้อยนึง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อันเจ้าของสวนมันปล่อยให้กิน
ช่องนั้นกับเจ้าของสวน
สันติภาพผู้ศิริ
สันติ
สันติ
สันติสันติชาแนล
ชาแนล
อยู่ใน YouTube เนาะ
เกือบมันมึงเอาซื้อเต็มตอนนั้นนี่เอาซิม
ใน YouTube
ว้าว
เบิง ซิมอีกได้ปะเอา
นี่
ได้
ปัดเอาเองได้ปะ
สีคือกันแต่ว่าลายบ่คือกันเด้อ
เออ
มันมันมีดว่าเขา
อืม
ปาดยากจากมันลุยอะ
อันนี้หวานหวานกว่านี้
ลุยใส่มือนี่
ถ้าผู้ใดบ่มักหวานพันธุ์นี้
นี่บ่เขา มือดี
ได้เลยอันนี้หวาน
ลุยใส่มือนี่เขายากคัก
อืม
ก็หวานก็หวานซุอันล่ะแต่ว่าอันหนึ่งสิหวานหลายกว่า
งามกินเพิ่มพี่น้องมีสุขภาพ
บางอันมันก็ติดบางอันก็บ่ติด
อืม มักมักมันก็ได้หลายแท้
สันมึก อ๋อ
เมืองฉันนู้ก็ได้หน่อยแท้
เอาเบิ่งเอาตัวเนาะ
อืม
แต่ปาดเอาละ
พันธุ์นี้หวานดีนี่ได้แบบนี้ได้
อันยังก็หลายๆปาดเอาไง
อันนี้พันธุ์อย่างก่อนนะ
พันกินเน็ต
กินเน็ต
กินเน็ต
อันนี้กินเน็ต
ฉันก็ลืมเร็วแท้หลังกล้องผมจะกินเบิดหน่วย
กิน
ใน
อืมจับจับ
เขาบ่ได้
ในยาวออกเด้อ
ยังยังยังมีอีกหลายพันบ่
ไม่ไม่เก็บไปโลด
อืม
มีครับ แต่ว่ายังบ่ได้ปลูก
อ๋อเพิ่นยังบ่ปลูก
เป็นเม็ด
ว่า
ผู้ใดสนใจมาเด้อมามาชมได้อยู่
โอ้ ชุด
ชุดนี้
สวน
ชุดนี้แล้วเราค่อยเอาชุดใหม่มา
อือหือปกติมันจะเป็นสีส้มเนาะมันมีบ่พันธุ์สีส้ม
แม่นจะมี มีสีส้ม
สีเขียว
สีเขียวมีสีเหลืองก็มี
สีเหลืองก็มีอืมแซ่บพี่น้องผู้ใดมักเมล่อนมาเด้อสวนอยู่อั่นเฝ้าไร่เนาะแม่นบ่
ที่เฝ้าไร่ครับ
มีเฝ้าไร่จ้ะพี่น้องหนองคาย
อุ๊ย
ไปเฮา
ลูกขัง
เฮาต้องซอยเพิ่นเฮ็ดงานก่อนเด้อนี่ในกล่องมันสิเขียนว่า green หรือว่า orange มื้อนี้จะเป็น green เนาะเนี่ยนี่เมล่อน
ถ้าตั้ง
ซอยเพิ่นเฮ็ดงานเทื่อเพิ่นจะให้มากินจักหน่วยสองหน่วย
ว่าบ่ทันได้ใส่
รายงานมันแหน่
สามพันอยู่สามพันนครปฐมแม่นบ่
นั่ง
อยู่สามพรานว่าซั่นสามพราน
สามพันบาท
สามพรานนครปฐม
เพราะว่า
เอาเที่ย
มีเวลาเขาเวลาเขาเอาไปขายเขาก็ว่ามาจากสามพัน
โอ้ย อ๋อบริวารมาจากเฝ้าไร่เดะมาจากสามพราน
มันเป็นอย่างนี้คือเขาเอาสินค้ามาขาย
แม่นชื่อบริษัทเขาและชื่อเขาชื่อฟาร์มเขา
อืม เดี๋ยวเราท่ายก
มีกรีนมีออเรนจ์
เอาอัน
แต่ว่าเขาที่จริงแล้วเขาบ่ได้ปลูกหรอก
เอาเมล่อนใส่ลังนี่ ลังหนึ่งใส่ได้จักหน่วย
เอาก็คือ เออเดี๋ยวความลับแตกไอ้พ่อว่าทางกิลือ
สิบหน่วยจ้ะ มีสีน้ำเงินกับสีแดง คัดไปแล้วแต่ละหน่วย
สีลงกอง
เกรดเกรดบ่คือกันเนาะ
เอาจักหน่อย
นี่เพิ่นก็สิเก็บลงอันนี้จะเป็น
พอแล้ว
สีน้ำเงินก่อนเนาะนี่สีน้ำเงิน
ใช่ตอนตัด
แต่ว่าคนละสีกันเด้
นี่เกรดสีน้ำเงิน
ใช่ตอน
อ๋อเก็บง่ายเนาะของเราตัดไว้แล้วแม่นบ่
จ้าเราตัดไว้แล้ว
มาทีได้
เดี๋ยวถ่ายก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปเก็บซอย
ได้ค่ะ
ลังหนึ่งสิบหน่วยพี่น้อง นี่
จักหน่วย
พี่หนุ่ยสิบหน่วยด้วยเนาะ
สิบ
เอาเรียนไหนเรียนไล่บ่
อืม
ตอนนี้ไปเก็บพรีเมียมเลยก็ได้
ว่าเรียนธรรมดา
เดี๋ยวไปเก็บธรรมดา
แดงก็ชัด
บ่รู้เอาลวด
มันเห็นมันบวมหมด
แต่แต่ อันนี้เป็นพรีเมียมนะ
โอ้
มาสิเก็บซอยเด้อ
ครับ ที่เกิดสีแดง
อันนั้นตัดไปแล้วอะไรน่ะ
ยองสีน้ำเงินมันก็คือ
ตอนกล้องนี้เอาแต่พรีเมียมก่อน
แม่นถ้า ถ้าพรีเมียมก็คือแยกกองให้เพิ่น
เอาหยองกันเทิง
หันหัวใส่กันเด้อพี่โอ
โอเช่แบบนี้เนาะ
เพราะว่าเขากันบ่ให้ขวดมันออก
บางที่บางที่มันไปคนละหมู่
นี่แบบนี้
จากหน่วยแล้ว
สองสี่หก
โอ้ยเห็นเล่นน้ำเลยเด้อ
สิบแล้ว
แล้วว่าจะเอา
สิบ
ล้างไฟเหรอ
ลังไหมเฮาเฮาเฮาแรปเลยบ่
บ่จ้ะต้องไปสั่งก่อน
แม่เอามีสติกเกอร์
โอเคแปลวลังไหม
สีแดงแม่เฮ็ดของเพิ่นหลุดมือนะ
ลังไหม อันนี้แดงบ่หรือว่าหยัง
โอ้นี่ไง
เก็บธรรมดาเดี๋ยวพรีเมียมเดี๋ยว
อันนี้
ใส่อะไร
ฝั่งไหน
เก็บแบบนี้เด้อ
โลโลนึง
ขวดมัน
มัน เก็บไปเลย อะไร
อุ้ยครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อตื่นเต้น
อันนี้เอาล่วงล่างล่างละเท่าไหร่สัน
นั่งสิบหน่วยครับ
สิบหน่วย มันถึงสีนี้มันอันนั้นมันยับออกมาได้แล้ว
อันนี้อันนี้หน่วยนี้หน่วยนี้
อันนี้เป็นกล้องนี่จะเป็น ท่านที่สติกเกอร์สีแดง
มื้อนี้เราจะเก็บพันธุ์สีน้ำเงินก่อน
ถ้ามันสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นตากล้องให้เพื่อนนั่ง เป็นตากล้องให้สัน เก็บซอยเพื่อนแล้วก็เป็นตากล้องให้เพื่อน แม่จะลงเพื่อนรุดมือเด้อ
ว่า
อาสันต่อเลยครับ
เช็คเลย
โอ้ ย
ไป
โยคุบุ
อ่อนแม่
บ่บ่ต้องบ่บ่ต้องยกลังออกไปเด้อพี่โอมเพราะว่า
อันนี้เป็น ไอ
โอเค
อะไรเป็นพรีเมียมครับ
เราต้องได้แยกอีกว่ามัน
คือ
พรีเมียมกับ
ตัวนี้คือเป็นราคาที่แยกขึ้นต่างหากเป็นหน่วยใหญ่
เดี๋ยวเพิ่นสิมายกเอา
โอเคเรียบร้อย
กว่า น้ำหนักดีกว่าแล้วก็ลายงามกว่า
พอละแล้วมั้ง ไปลง
เพื่อนเลี้ยงไว้ข้างล่าง
อืม
อันนี้เป็นสีสีน้ำเงินนะ
มากับยายเปียงยายเปียง ไปเฮา
อันนี้ใช่กันอันนี้เป็น
บ่ฮอดสิบไปเอาใหม่เพิ่ม
อันนี้แล้วเลยเป็นตีกลอง
อยู่ทางหน้าเพิ่นมีบ่
บ่มีบ่มีปะ
แพ็คแล้วก็ส่ง
พอละ
ส่ง
เอาอีก
อีก
อีกหาหน่วย
อีกห้าหน่วยนี่เพิ่นสั่งเสร็จแล้ว สั่งมาทั้งหมดได้จากกล่องพี่
สองสี่สิบเอ็ดกล่อง
สี่สิบเอ็ดกล่องอุ้ยเรียบร้อยเสร็จแล้ว เพิ่นก็ขายกล้วยนำเด้อ กล้วยหอมปลูกเอง หวีละสี่สิบบาทห้าสิบบาท อื้อ ซื้อมากินก่อน เรียบร้อยพี่น้องมา เราสิมากินเมล่อนให้เบิ่ง อื้อ ไปซิมมาแล้วล่ะ แต่ว่าบ่โซ บ่สะใจก็เลยเอามาปอกให้สู่พี่น้องเบิ่ง มากินนำกัน จะให้พี่น้อง นี่อันนี้พันธุ์ยูบู ยูโกโบะอิหยังนี่ล่ะ จำบ่ได้ เดี๋ยวสิปอก โอ๊ย แหนคานี่เลย อืม ข้างหลังเด้อ เป็นโดมของ อั่น เมล่อน มาจากญี่ปุ่นพี่น้อง อยู่หนองคายบ่น่าเชื่อว่ามี สาวกเมล่อนเด้อ มาเด้อ อืม อยากไปฝากพี่น้องเลยเนาะ โลละร้อยแม่นบ่วะ ประมาณนั้น คันผู้ใดสนใจเด้อ อยู่หนองคายก็ได้ ไปตามเพจได้เลย เพิ่นมีเพจบ่
มิจูเมล่อน
อืม
ภาษาอังกฤษ
มิจู ภาษาอังกฤษ
Miss You Melon เด้อพี่น้อง ในเพจ แล้วก็เข้าไปเบิ่งได้เลย อยากมาชมสวนก็ได้ หรือว่าอยากมา มาซื้อก็ได้เนาะ อืม กินเพลินมาก อืม
ได้
ลืมใส่ไมค์ ลืมใส่ไมค์
บ่เป็นหยังดอกกินละมันสิเบิดละ
แซ่บคัก
ลองแห้งเอา
อืม ยั่วๆ หวานนะพี่น้อง หวานธรรมชาติ หน่วยน้อยมันเอาไปตำไปยำก็ได้ แบบนี้ก็ไปยำก็ได้ อืม มีอีกบ่ มีอีกบ่ มีอยู่เต็มเลย ข้างหลัง ในมันเด้อพี่น้อง คันเอาไปปลูกมันจะกลายพันธุ์ มันสิบ่แม่นพันธุ์นี้เลย มันสิเป็นคล้ายบักแตง อืม เลอะปากนิดนึงพี่น้อง อืม สุดยอด แซ่บหลายจ้ะ เบิดหน่วยหนึ่ง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พามาเลาะสวนเมล่อนอยู่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย ผู้ใดสนใจที่อยากมาชมสวนหรือว่ามาซื้อหรือว่ามาหยังก็ได้ เข้าไปในเพจ Miss You Melon อยู่เป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ โอเค มื้อนี้พ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดคลิปใหม่มาซุ่มกัน ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย